ปี 2024 ผ่านไปแล้วครึ่งปีนะคะ วันนี้ขอมา wrap up กับกิจกรรม GellyFit Thailand Open House X Nail Artist ที่เราจัดทุกเดือนมาแล้ว 10 ปี กิจกรรมดีๆ แบบนี้จัดให้เฉพาะ GellyFit Fam เท่านั้น สนใจมาเป็น fam เดียวกันไหมคะ เป็นไม่ยาก เป็นแล้วไม่หาย เป็นได้ตลอดไป นอกจากจะได้รับสีเจลคุณภาพพรีเมียมอย่าง GellyFit ไปใช้แล้ว เรายังมีคลาส Basic Training เปิดให้ฟรีสำหรับผู้ที่สนใจมารู้จักกับผลิตภัณฑ์มาเรียนมาปรับพื้นฐานกันตามมาตรฐานของ GellyFit เปิดเดือนเว้นเดือนนะคะ จองเข้ามาได้ และสำคัญเลยค่ะ ยังมีคลาส Open House เปิดบ้านกันทุกเดือน โดยเราจับมือกับ Friend of the House นะคะ คือ Nail Artist ชื่อดังในประเทศไทยไม่ซ้ำ หมุนเวียนเข้ามาแชร์ไอเดีย เทคนิคหรือแรงบันดาลใจให้กับ fam ทุกเดือนแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ปีนี้เรามีครูกระต่าย คุณจ๋าคุณอัญญา คุณจิ๊บ คุณโครินะคะ ผ่านไป 6 เดือนแล้ว มาลุ้นกันต่อว่าท่านต่อไปจะเป็นใครนะคะ มี sneak peek ให้ดูนิดนึงท้ายคลิปค่ะ
ขอแอบกระซิบว่าครึ่งปีหลังมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
และนี่คือโฉมหน้า Friend of the House ปี 2023 นะคะ บางท่านที่ได้รับ trophy จากปีที่แล้วก็ให้เกียรติกลับมาเป็น guest กับเราในปีนี้อีกด้วยค่ะ
ลองนับๆดูคร่าวๆนะคะ ครึ่งปีผ่านไปนะคะ มี fam หมุนเวียนเข้ามาพบกับเรามากกว่า 130 คนแล้วอะถ้าตลอดทั้งปีนะ เราคิดว่าเจอกันปีละมากกว่า 250 คนแน่นอน
ก็กิจกรรมมันน่าสนใจขนาดนี้จะช้าอยู่ได้ยังไง
เร็วค่ะ เหลือเวลาอีก 6 เดือนนะคะ ได้พบกับ guest อีก 6 ท่าน
เอาละสิเดือนหน้าจะเป็นใครลุ้นกันไหมเอ่ย ขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็น GellyFit Fam ด้วยกันนะคะ